คลิปนี้นะครับผมจะมาอัปเดตรถครอบครัวฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 11,000 ราคาเริ่มต้น 600,000 กลางๆ เท่านั้น มี Fortuner m i X มีปี 18 ขึ้นนะฮะ มีทุกสีสีบรอนซ์สีเทาดำ สีขาวมุก สีดำแบบนี้มีทุกสีเลย ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะฮะ ดอกเบี้ยพิเศษ 2.39%ที่สำคัญผมแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ทุกคันนะฮะ ผมรับประกันโครงสร้างมีบริษัทชิค เป็นบริษัทจากเยอรมันมาตรวจรถ พร้อมกับให้ดาวให้เกรดนะฮะ ใครที่สนใจนะ มีบริษัทรถดนใจมาตรวจด้วย สนใจคันไหนสามารถเลือกชมได้ วันนี้ผมพามาเดินดู เหมือนพี่มาชมรถด้วยตนเองนะครับ โดยที่นอนอยู่บ้านแท้ๆนะฮะ ใครสนใจคันไหน ดูให้จบอย่าพลาดเลยนะครับ
Okay, let's go.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ที่สนใจรถครอบครัวมือสองทุกคนทุกท่านนะฮะ วันนี้อยู่ผมปานเพชรยนต์มาอัปเดตอีกแล้วครับ ไม่ได้มาอัปเดตนานครับพี่ โซนรถครอบครัวพร้อมใช้นะฮะที่นี่นะฮะ มีอยู่ประมาณ 18 คัน ก่อนหน้านี้มีอยู่ประมาณ 10 กว่าคันเอง 12 13 แต่วันนี้ครับผมมาอัปเดตให้ในช่วงวันเวลาที่ฝนตกตรงกับวันที่ 10 เนี่ยฮะนะฮะนี่เห็นไหมน้ำขลังเลย เดี๋ยวเอาเนี่ยตอนช่วงเช้าๆแบบนี้ยังไม่มีคนทำความสะอาดสายๆนะครับ พร้อมทำความสะอาดแล้วก็เดี๋ยวพร้อมเดิน พร้อมให้ลูกค้าเดินดูรถได้ แต่ครับใครที่ไม่สามารถนะฮะมาดูรถด้วยตนเอง อย่างเช่นลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเข้ามานะครับผมพาชมรถเหมือนพี่เข้ามาชมรถด้วยตนเองนะฮะที่สำคัญนะผมพาดูแบบละเอียดยิบเลย ใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ ผมมีประกันเครื่องเกียร์แถมให้ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.39%เท่านั้น ใครสนใจรีบติดต่อมานะครับผมรับสายเองทุกเคส ผมปานเพชรยนต์ครับที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่า 8 ปีครับผ่านการอบรม SSI Walking Step TSC จาก Toyota โอโมเตนาชิ ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจากอีซูซุใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมนะครับ โทรหาผมที่เบอร์ด้านล่าง 0825713369 add ไลน์ PARNPI 1992 ได้เลยนะครับอ่ะนะครับสำหรับใครที่กำลังจะอัปเกรดตัวเองนะฮะจากรถไซส์เล็กอย่างเช่นนะครับตัวอัลติสหรือ Vios แล้วอยากได้รถที่มันใหญ่ขึ้น กลายเป็นรถครอบครัวหรือนะครับลูกค้าท่านใดที่เป็นเซลล์ต่างจังหวัดนะฮะใช้งานซะต่างจังหวัดซะส่วนใหญ่มีการขนคนขนของบ้างนะครับ ผมก็แนะนำหรือใครอยากขับโบ๊ทขับแก๊ปคันนี้รุ่นนี้นะครับโฉมไอ้พวกรถครอบครัวนี้นะครับ ก็เหมาะกับพี่เหมือนกันทุกท่านเลยนะครับ ใครสนใจดูให้จบนะฮะนี่ครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตไปเป็นอย่างละรุ่นของเรามีอยู่ระหว่าง 2 รุ่นนะฮะอย่างเช่นตัว Fortuner กับตัว m ิ X นะครับเดี๋ยวผมอัปเดตให้นะครับรวมแล้ว 18 คันครับพี่นะครับนี่คันแรกนะฮะเป็นตัวสีดำเลยนะครับ Toyota Fortuner ครับทะเบียน 2707 คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 15,000 นะฮะได้เป็นสีดำแบบนี้นะครับสวยๆเลยปี 18 19 ประมาณนี้นะฮะปี 18 19 เดี๋ยวผมดูให้ นะฮะ899 ไมล์อยู่ประมาณแสนกลางนะฮะปี 19 2.8 2.4V นะครับ 2.4V อ๋อขออภัย 2.8 นะ ได้เครื่องยนต์ 2.8 ด้วย 177 แรงม้า คันนี้ค่อนข้างสวยเอาเรื่องเหมือนกัน ได้เป็น Toyota Fortuner สีดำนะครับ ได้ปี 19 ด้วยนะฮะ แล้วก็ค่อนข้างราคาดี 899 หายจากป้ายแดงไปประมาณเกือบล้านนะครับ สนใจรีบติดต่อมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดู Fortuner ก่อนนะ ช่วงแรกจะเป็น Fortuner นะฮะ แล้วก็ช่วงท้ายๆจะเป็นในเรื่องของ New X นะฮะ คันนี้นะครับ คันนี้นะฮะเป็นตัว 2.4 รุ่น V พี่นะครับ 2.4 รุ่น V นะฮะ ปี 2019 ครับ เลขไมล์130,000นะฮะ ราคา 879 เท่านั้น สีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่าย ทะเบียน 1950 ได้คันนี้ไปใช้งานบอกเลยคุ้มค่านะครับ สีบรอนซ์ดูแลง่ายอยู่แล้วนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 14,000 กลางๆ ถึง 15,000 สนใจนะครับ ก็โทรมาเบอร์ด้านล่างนะครับ ในส่วนของ Fortuner 2 คันด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว 2.4 ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ สีเทาดำคันนี้นะครับ 2.4 และได้ขับเคลื่อน 4 ล้อ ราคา 919 ไมล์ก็น้อยอยู่นะฮะ ไมล์อยู่ที่นะครับ เดี๋ยวดูให้ ไมล์ที่ 100,000 กิโลพอดีนะครับ ปี 19 นะครับ และขับเคลื่อน 4 ล้อด้วยนะฮะ ราคาค่อนข้างดีนะ 5969 นี่ครับ ลูกค้าเนี่ยเหมือนติดต่อมาเยอะมากเลยคันนี้นะครับ แต่ว่านะครับลูกค้ารอเวลาเข้ามาดูตัวรถที่บริษัทเพชรยนต์ ผมก็จริงๆ ตัวผมเองก็ถ่ายให้เขาดูแล้วแหละนะครับ ค่อนข้างโอเคอยู่นะฮะ ใครสนใจก็ทักมา คันนี้ 859 ครับ 859 ฟรีดาวน์ผ่อน 14,000นะครับ ราคา 859 ฟรีดาวน์ผ่อน 14,000 ได้เป็นสีดำแบบนี้นะครับ ปี 19 ด้วยนะฮะสวยๆ อยากได้คันไหนสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ ช่วงแรกผมอาจจะอัปเดตในรุ่นของที่มันเป็นพวก m ิ X พวก Fortuner ก่อนนะ เพราะว่า Fortuner มันค่อนข้างเหลือน้อยแล้ว แต่มีเข้าใหม่มา 3 คันนะครับ อยู่ด้านหลัง คันนี้เป็นสีขาวครับ สีขาว 859 ประมาณนี้เนาะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 14,000 กลางๆ ถึง 15,000 8034 ได้คันนี้ไปใช้งานนะครับ สนใจทักมานะปี 18 ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือนะครับก็จะเป็น m ิ X 2 คันนี้เป็น m ิ X 3.0 นะครับเป็นตัวเครื่องยนต์ 3.0 Navi นะฮะทั้งคู่เลยนะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 12,000 นะฮะ12,000 นิดๆนะครับ 11,000 ด้วยบางคันนะครับ ใครที่สนใจไม่อยู่ตอนนี้น้อยที่สุดอยู่ที่ 105,000 โลนะฮะ มีทั้งหมดอยู่ประมาณ 10 คันได้นะครับสำหรับโฉมนี้นะครับ สีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่าย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนเนี่ยนะฮะได้มาทุกคันแล้ว 2 คันนี้อัปเดตให้นะครับ 679 ทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็มีคันนี้ครับที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะราคา 679 ไมล์แสนกับอีก 7,000 นะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 12,000 นะฮะ7687 ทะเบียนสวยด้วยนะครับ 7687 ได้คันนี้ไปใช้งานนะครับ เป็นรถครอบครัวขนาดใหญ่นะครับ ใครขับโบ๊คขับแก๊ปยังใช้งานได้อยู่ เพราะมันเป็นรถปี 2018 นะครับ รถค่อนข้างสวยนะครับ ในส่วนของคันนี้เช่นกันครับ ผ่อน 11,000 ทะเบียน 9475 นะครับ 9475 นะครับผ่อน 11,000 12,000 ประมาณนี้นะครับคันนี้ไมล์น้อยสุดนะ 679 นะครับไมล์อยู่ที่แสนกับอีก 5,000 โลถือว่าน้อยมากนะครับได้คันนี้ไปใช้งานบอกเลยคุ้มค่าจริงๆนะครับจุดเชื่อมต่อต่างๆแนบชิดนะฮะใครที่สนใจรถครอบครัวใช้งานนะผมมีประกันเครื่องเกียร์แถมให้ทุกคันด้วยนะครับพร้อมดอกเบี้ยพิเศษ 2.39% 4 ปีนะครับสนใจรีบติดต่อกลับมานะฮะติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับมาดูด้านหลังครับมีโฉม D-Onyx อีก1คันนะครับ D-Onyx คันนี้นะฮะ1787ฟรีดาวน์ผ่อน 13,000ฟรีดาวน์ผ่อน 13,000 ไปนะครับประมาณนี้นะฮะได้รถปี 2020 นะฮะภายในดูทีวีได้นะครับเป็นจอกลางนะฮะ D-Onyx เนี่ยมันมีชุดแต่งก็คือสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังแล้วก็มีคิ้วซุ้มล้อมาให้แบบนี้นะครับสำหรับตัว D-Onyx นะมันจะไม่เหมือนชาวบ้านเขามันจะไม่เหมือนรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้มันจะเป็นพวก ที่มันไม่มีชุดแต่งเลยนะครับแต่คันนี้มันเป็นรุ่นพิเศษมีปี 19 กับ 20 เท่านั้นที่ใส่ชุดแต่งเข้ามาคันนี้ 11,000 นะครับฟรีดาวน์ผ่อน 11,000 นะราคาดีด้วยนะครับสนใจรีบสอบถามกันเข้ามาใน3คันนี้นะครับ3คัน1 2 3เนี่ยนะฮะฟรีดาวน์ผ่อน 11,000 ปลายนะครับคันนี้ 11,000 นะฮะ 11,669 ครับปี 18 นะคันนี้ 669 ปี 18 ทะเบียน 3878 นะครับในส่วนคันนี้ทะเบียน 3928 ทะเบียนสวยด้วย 669 ครับ669ฟรีดาวน์ผ่อน 11,000 นิดๆนะฮะ 11,000 นะครับคันนี้นะส่วนคันนี้ 9159 นะฮะโอ้โหก้าวหน้าก้าวหลังเลยนะฮะทะเบียนก้าวหน้าก้าวหลังครับคันนี้ปี 18 นะฮะฟรีดาวน์ผ่อน 11,000 เช่นเดียวกันนะครับในส่วนเรื่องของคันนี้นะครับทะเบียน 2581 นะครับ 2581 คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 10,000 12,000 ประมาณนี้นะครับ2581 12,000 ได้คันนี้ไปใช้งานนะครับแล้วก็จะเป็น D-Onyx ปี 2020 อีก 1 คัน คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 50,000 โลนะครับ 59,000 นะฮะประมาณนี้นะครับได้เป็นตัว D-Onyx ดูทีวีได้นะครับ D-Onyx ก็เคยที่บอกเนาะมันมีปี 19กับ20 นะครับปี 20 จะกระจังหน้าสีนู้นปี 19 จะกระจังหน้าสีนู้นเดี๋ยวผมให้ดูนะครับราคาดีนะฮะ6834 คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 10,000 นะครับผ่อนประมาณ 10,000 ขออภัย 14,000 13,000 ปลายๆนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 12,000 นะสีบรอนซ์ดูแลรักษาง่ายอีก 1 คันนะครับคันนี้ก็เป็นในเรื่องของ D-Onyx นะเป็นรุ่น 3.0 Navy นะครับคันสุดท้ายแล้วที่ผมอัปเดตให้สำหรับโฉมนี้ปี 18 นะครับผ่อน 12,000 นะครับได้คันนี้ไปใช้งานนะครับคันสุดท้ายครับของตัวรถครอบครัวผมพาชมเหมือนมาชมรถด้วยตนเองนะว่ารถของเรามีรุ่นไหนบ้างนะครับคันนี้เป็นตัว D-Onyx ปี 2019 เลขไมล์ 130,000 นะครับ759นะถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวผมดูก่อน 759ฟรีดาวน์ผ่อน 12,000 นิดๆถึง 13,000 ได้คันนี้ไปใช้งาน ต่างจากตัวปี 20 หนึ่งเลยคือเบาะหนังที่มันเป็น Coolmax นะครับ อันนี้จะไม่มีเบาะหนัง Coolmax แต่ได้ในเรื่องของเบาะเป็นลวดลายเดียวกันมาแล้ว แต่ว่า ทีวีดูไม่ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะฮะอ่ะทั้งหมดนี้นะครับเป็นรุ่นที่ผมอัปเดตให้แล้วนะฮะใครที่สนใจอยากได้รถไปใช้งานสักคันนะครับ อัปเดตให้ทุกคันแล้วเนาะสำหรับรถครอบครัวนะครับอยู่ในช่อง Fortuner นานๆ ผมจะอัปเดตทีนึงนะครับ ก่อนหน้านี้อัปเดตมีอยู่ประมาณ 10 คัน 9 คันบ้าง แต่รอบนี้นะฮะอัปเดตเยอะเลยนะครับ รวมแล้ว 18 คันนะฮะอยู่โซนพร้อมขายโซนที่มัน รถเข้าใหม่ก็มีประมาณ 5-6 คันนะครับเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ สนใจรีบติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับสำหรับวันนี้นะครับก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะฮะเพื่อที่ไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกวันเลย เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ